ต้องบอกเลยว่าเข้ามาสดๆร้อนๆคุณผู้ชมถ่ายกันให้เห็นแบบก่อนใครเลยนะฮะสำหรับคันนี้ใครที่หารีโวหน้าหมูป่าอยู่นะครับปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะประหยัดจากป้ายแดงไป สามสี่ แสนนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะฮะใครที่ชื่นชอบสนใจนะกับกระบะยกสูงเกียร์ Auto สี่ประตูนะครับผมดูคลิปนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่มีผิดหวังเดี๋ยวจะพาไปแกะลึกทุกซอกทุกมุมว่ารถเข้าใหม่ที่ทอโต้เนี่ยสวยยังไงตามไปชมกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือสองนะครับวันนี้ผมเซลล์หนวดทอโต้ที่ปรึกษาด้านงานขายบริษัททอโต้นะครับมีรถสวยมาแนะนำอีกแล้วคุณผู้ชมใครที่หานะครับรีโวหน้าหมูป่าหรือว่าตัว All New อยู่แล้วก็นะฮะดูคลิปนี้ไว้ผมบอกได้เลยว่าไม่มีผิดหวังคุณผู้ชมนะฮะรถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปเห็นว่ารถสภาพแรกเข้าเนี่ยสวยแค่ไหนนะฮะสำหรับใครที่หากระบะตัวยกสูงสี่ประตูเกียร์ Auto นะครับรีโวหน้าหมูป่านะฮะมาแล้วคุณผู้ชมปี สองพันยี่สิบสอง สีบรอนซ์เงินนะฮะติดแคลิบอยมาพร้อมเลยใครที่อยากได้ก็ สามารถเก็บไว้ได้หรือว่าใครที่อยากจะถอดก็เดี๋ยวผมถอดให้ได้นะครับผมเป็นของแถมกันไปเลยละกันนะฮะเดี๋ยวพาไปชมว่ารถสภาพแรกเข้าเนี่ยสวยแค่ไหนคุณผู้ชมกับราคาเนี่ยยังไม่มาเลยนะแต่ผมคาดการณ์ว่าน่าจะประมาณ หกแสนต้นนะครับมือหนึ่งออกห้างป้ายแดงเนี่ยแปดแสนเก้าแสนกว่านะฮะประหยัดไป สาม สี่แสน สาม สามแสนกว่าแล้วนะครับผมคันนี้ไม่ต้องไปออกป้ายแดงคุณผู้ชมเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงเหมือนกันนะฮะรถสภาพสวยสภาพดีเลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นโลนะครับฟรีดาวน์จัดย่อยเต็มผ่อนเพียงเดือนละหนึ่งหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับได้ป้ายนี้เลยนะคุณผู้ชม เก้าสี่หนึ่งสอง ผมมีเข้ามาสองคันเดี๋ยวผมจะทยอยลงคลิปเรื่อยๆนะครับสีเหมือนกันเลยมีไมล์แสนสามคันนี้กับไมล์แสนสองอีกคันหนึ่งใครที่ชื่นชอบหาอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะลง ต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับอ่ะมาดูคันนี้กันก่อนคุณผู้ชมนะครับไฟหน้านะฮะเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ Daytime Running Light มีแล้วคุณผู้ชมโลโก้โลโก้โครเมียมกระจังด้านหน้าโครเมียมตัดสีดำ piano black สวยๆแบบนี้นะครับกันชนหน้าไร้ริ้วรอยนะฮะนี่สวยๆตัว Entry เนี่ยจะไม่มีไฟตัดหมอกคุณผู้ชมแต่จะเป็นเขี้ยวหมูป่าสีดำด้านแบบนี้นะครับสวยมากๆอันนี้คือสภาพแรกเข้ายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดสปาขัดสีให้นะครับแต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะนำไปล้างสปาขัดสีเคลือบให้นะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะฮะยังไม่ได้มีการเก็บสภาพเลยแต่ว่าอยากจะให้เห็นนะฮะว่าสภาพแรกเข้าของบริษัททอโต้เนี่ยสวยแค่ไหนคุณผู้ชมนะครับรอยต่อตัวรถเนี่ยนะฮะเป็นอีกจุดหนึ่งจุดที่ผม แนะนำให้ดูนะครับสังเกตนะมันต้องแนบสนิทแล้วสีต้องเสมอกันเนี่ยสองข้างเนี่ย นะครับสีต้องเสมอกัน นะฮะฝากระโปรงนะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมเนี่ย ผู้ชมเห็นไหมเหลี่ยมสันตรงนี้ต้องคมไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะครับเนี่ย สวยเลยฝาโปรงเดิมแท้จากโตโยต้านะครับผมไฟทั้งสองข้างไม่แตกไม่ร้าวคุณผู้ชมนะฮะไม่มีร่องรอยละอองน้ำเข้านะรอยตัดรอยเอ่อรอยต่อตัวรถเนี่ยกันชนกับเอ่อแก้มนะครับ ค่อนข้างแนบสนิทกัน นะมาพร้อมกับซุ้มล้อใหญ่ๆแบบนี้แม็กอลลอยขอบ สิบเจ็ด นิ้วคุณผู้ชมนะครับค่าสกปรกไม่ต้องไปดูนะเดี๋ยวผมจัดการให้ยางนะครับใช้เป็น Firestone นะครับผมปี สองพันยี่สิบห้าคุณผู้ชมดอกล่องยางเหลือหนาลึกเลยนะฮะ ยางใหม่มากนะครับผมแม็กขอบ สิบเจ็ด นะฮะ คันนี้สวยจัดนี่ยางปี สองพันยี่สิบห้า เห็นไหม สัปดาห์ที่เจ็ดนะครับปีผลิต สองพันยี่สิบห้าโช้คอัพช่วงล่างเดิมๆนะครับค่าสกปรกไม่ต้องไปดูคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจัดการให้นะฮะไม่ได้ขายตามสภาพอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้นำไม่เห็นเลยว่าสภาพแรกเข้าเนี่ยดีขนาดไหน กระจกติดฟิล์มให้แล้วรอบคันคุณผู้ชมภาษีพรบเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับกระจกเปิดปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวของแถมส่วนลดเนี่ยมีให้แน่นอนคุณผู้ชมสำหรับเดือนนี้ใครที่โทรมาจองรถไว้กับผมนะครับดูคลิปนี้จบนะฮะรับไปเลยประกันเครื่องเกียร์ฟรีนะครับสองปีนะฮะ สองหมื่น โลอันนี้คือโปรโมชั่นของเดือนนี้คุณผู้ชมนะครับโปรโมชั่นของครึ่งเดือนอ่ะครึ่งเดือนหลังดีกว่านะฮะผมให้เลยนะฮะประกันเครื่องเกียร์นะฮะไม่ว่าจะเครื่องเป็นอะไรเกียร์เป็นอะไรทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับตัวรถนะฮะสามารถเคลมได้หมดเลยนะครับมือโปงมือเปิดอ่ะมาดูกันต่อคุณผู้ชมนะฮะได้สีโครเมียมสวยๆแล้วภายในเบาะ ผ้าสีดำ นี่ไว้สำหรับเดินทางนะฮะเบาะผ้านี่ก็เป็นเบาะที่นิ่มนะข้อดีของเขาคือนิ่มนั่งสบายนั่งได้ยาวๆนะครับแต่ถ้าเบาะหนังเนี่ยอาจจะรู้สึกปวดเมื่อยนะฮะข้อเสียของเบาะผ้าคือดูแลรักษายากแค่นั้นเองนะครับ ซอกน็อตนะฮะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะให้ดูซอกน็อตเสา เอ พวกนี้นะครับต้องไม่มีรอยขันรอยถอดคุณผู้ชม แล้วก็แผงประตูด้านในนะครับผมซีลยางพวกนี้ต้องนิ่มนะครับแล้วก็สปอตเม็ดอาร์ต้องสวยคมแบบนี้คุณผู้ชม นะ ประมาณนี้เลย นะครับที่วางแขนพักศอกได้เป็นผ้านะครับมือเปิดโครเมียมสวยๆแบบนี้ นะฮะโครงสร้างตัวรถผมบอกได้เลยว่าดีสุดๆคุณผู้ชมโอ้โห ไม่อยากแกะเลยนะฮะเนี่ยสปอตเม็ดอาร์ผมให้ดูประมาณแค่นี้พอนะฮะมันแกะยากมากไม่เคยแกะเลยเนี่ยตรงเนี้ยไม่เคยแกะเลยแสดงว่ารถไม่มีการชนมาพลิกคว่ำมาแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมแกะยากมากนะครับ ไอประตูตรงนี้เนี่ยเห็นไหมผมดึงใช้แรงดึงแล้วนะ นะฮะแกะยากมากเนี่ยดูสปอตนะครับ ในสปอตเดิมๆเลยคุณผู้ชมไม่อยากแกะเยอะนะอ่ะมาบันไดนะครับผมไร้ริ้วรอย scuff plate ปั๊มโตโยต้านะฮะซอกน็อตเสาบีคุณผู้ชมดูสังเกตได้เลยน็อตเบอร์สิบเอ็ดของโตโยต้านะเขาจะใช้น็อตเบอร์สิบเอ็ด นะฮะรอยขันรอยถอดไม่มีนะครับน็อตกรอนประตูทุกอย่างใหม่หมดคุณผู้ชมใครที่สนใจนะครับอยากจะเดินทางมาดูรถตัวจริงติดต่อหาผมได้เลย ศูนย์หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด นะครับผมเซลล์หนวดทอโต้ยินดีให้บริการคุณผู้ชมนะฮะนี่ด้านหลังมีที่วางแขนพักศอกมีที่วางแก้วน้ำให้เบาะด้านหลังเนี่ยปรับพับได้ หกสิบ สี่สิบ แบบนี้นะครับไม่ว่าจะเก็บของนะฮะได้หมดเลยนะครับเบาะรับรองคาร์ซีทให้เรียบร้อย นะฮะ นุ่มๆคุณผู้ชมแล้วพื้นที่การนั่งเนี่ยค่อนข้างสบายนะสำหรับแถวหลังขอแขวนเกี่ยวยึดนะครับหรือว่าจะเป็นกระเป๋าจิงโจ้คู่หลังมีมาให้ครบราวจงราวจับแข็งแรงนะฮะอันนี้คือเดิมเลยนะครับ เหมาะสำหรับนะฮะเดินทางไกลหรือว่า ขนของนะครับ ผมบอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์เนี่ยยางเนี่ยแน่นมากนะฮะยางแน่นมาก ไม่อยากแกะเลยนะคุณผู้ชมรถปีใหม่อยู่ไม่ต้องแกะเลยผมบอกเลยคันนี้ สวยแน่นอน นะครับด้านข้างไม่มีริ้วรอยการขูดการขีดแครี่บอยเป็นแครี่บอยแท้ด้วย นะครับนี่ติดมาให้แครี่บอยนี่หลายหมื่นเลยนะคุณผู้ชมถ้าใครไม่เอาบอกผมได้เดี๋ยวผมจัดการให้ช่วงล่างปียี่สิบสองนะครับเป็น Superflex Suspension เรียบร้อยนะฮะช่วงล่างนี่ต้องบอกได้เลยว่านิ่มมากๆนะครับไฟท้ายเลขสามนะฮะเป็นลาย guiding นะครับไฟบงไฟเบรกสวยงามอารามแท้แลตะลึงนะครับ นี่เป็นลาย guiding นะครับไฟเบรกเลขสามแบบนี้ตรงสูตรเลยโลโก้โลโก้จัดเต็มคุณผู้ชมนะครับ มือเปิดโครเมียมนะครับผม ด้านในนะครับตัวแครี่บอยเนี่ยยังใหม่อยู่นะนะฮะเนี่ย ซอกนงซอกน็อตตัวแครี่บอยเนี่ยคุณผู้ชมดูได้เลย นะครับใหม่มากนะฮะ นี่สวยๆแบบนี้เอาไปใช้งานกันนะฮะไม่ต้องไปติดเพิ่มคุณผู้ชมติดไปให้เรียบร้อยแล้วแม็กไลเนอร์นะครับ แน่นๆแบบนี้นะฮะสวยๆแบบนี้เลย รางน้ำนะครับ เนี่ยด้านท้ายเป็นไง ไม่มีรอยขันรอยถอดคุณผู้ชมนะครับสังเกตได้เลย นี่น็อตยึดนะฮะฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายไม่ห่างไม่อ้านะคุณผู้ชมนะครับฝาท้ายไม่เคยโดนนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนผมรับประกันให้ได้นะฮะ warranty หลังการขายผมมีเพียบเลยคุณผู้ชมไล่ฟงไล่ฝ้าใช้งานได้ปกตินี่ติดไฟแครี่บอยมาให้เรียบร้อยไฟบงไฟเบรกติดครบปกตินะครับกันชนนะฮะไร้ริ้วรอยการเฉี่ยวกันชนเป็นสีโครเมียมบันไดได้สีดำด้านเดี๋ยวให้ดูช่วงล่างนิดนึงคุณผู้ชม นะครับ แบบเดิมยางอะไหล่เดิมเพลาเดิมนะครับท่อเดิมๆนะฮะอันนี้เดิมจากศูนย์ทุกอย่างนะครับแหนบไม่มีการตัดกันต่อกันแต่งนะคุณผู้ชม ของเดิมดีที่สุดผมแนะนำนะฮะรถที่ดีคือรถที่เดิมนะครับผมแนะนำอย่างนี้เลยนะฮะใครที่สนใจนะครับอยากจะเดินทางมาดูตัวจริงหรือว่าทดลอง test drive เนี่ยติดต่อหาผมด่วนเลยศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ดนะครับหรือว่าจะ add Line มาที่เบอร์นี้แล้วก็ คุยไลน์กันก็ได้ใครอยากได้รูปเพิ่มเติมเดี๋ยวผมส่งให้นะครับแต่ผมว่าคลิปนี้ก็ผมก็พาดูแบบละเอียดแล้วล่ะนะครับ พาดูทุกซอกทุกมุมเลยนะฮะ ไม่ค่อยมีคนที่จะมาแบบ ให้ดูแบบนี้นะเนี่ยอันนี้ผมแกะได้เลยซอกนงซอกน็อตนะฮะ ต้องใช้แรงเยอะมากนะแกะรางพวกนี้นะครับเพราะว่ามันยังใหม่อยู่เลยยางเยิงยังนิ่มอยู่เลยคุณผู้ชมนะครับ สวยมากนะคันนี้ใครที่สนใจอยู่นะครับผมอยากจะให้ไวนะมีสองคันคุณผู้ชมนะครับมีสองคันที่เข้ามาใหม่เดี๋ยวผมจะไปถ่ายคันให้ดูด้วยนะฮะเนี่ยซอกนงซอกน็อตสวยๆแบบนี้บันไดปั๊มมาสวยๆ นะครับโตโยต้าแท้นะฮะ ซอกน็อตกรประตูติ๊กเกอร์ลมยางอยู่ครบคุณผู้ชมนะครับ นี่สปอร์ตเป็นอาร์คให้ดูด้านนี้อ่ะ นะครับ สวยๆแบบนี้เลย ใครชอบใครสนใจด่วนๆคุณผู้ชมอย่ารอนานเพราะว่าอยู่ไม่นานแน่นอนผมบอกให้สภาพนี้นะฮะสภาพแรกเข้ายังสวยขนาดนี้อาจจะมีคราบฝุ่นคราบอะไรบ้างแต่ไม่ต้องเป็นกังวลเดี๋ยวผมจัดการให้คุณผู้ชมเรามาดูออปชันกันบ้างนะครับกระจกเปิดปรับพับไฟฟ้าเป็นออโต้ฝั่งคนขับเซ็นทรัลล็อกล็อกรถกระจกมีมาให้ปรับพับกระจกหูช้างเป็นไฟฟ้าเป็นจอยสติ๊กเรียบร้อยคุณผู้ชมนะครับภายในได้เบาะผ้าสวยๆตึงๆแบบนี้เหมาะสำหรับเดินทางไกลนะฮะเดินด้ายสีขาวปีกเบาะไม่มีล้มไม่มีช้ำนะครับเบาะปรับพับ manual คุณผู้ชมแล้วกุญแจได้เป็นแบบไขเสียบมีกุญแจสำรองมาให้นะครับสำหรับคันนี้นะฝาโปร่งเปิดตรงนี้ฝาถังน้ำมันเปิดด้านล่างนะครับมีที่วางแก้ววางของมาให้นะพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับคุณผู้ชมนะโอ้โหแบบสวยๆขออนุญาตเข้าในตัวรถเลยละกันนะครับ นี่สวยๆแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูคุณผู้ชม นี่จอเจออะไรต่างๆยังใหม่กิ๊บอยู่เลยนะครับหน้าปัดเรือนไมล์สวยๆแบบนี้ นี่สตาร์ทให้ดูเลยนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าแจ่มจริงหน้าจอ ที เอฟ ที สีนะฮะเป็นดิจิตอลตรงกลางแล้วเรียบร้อยเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเองคุณผู้ชมประวัติเช็คศูนย์ได้เลยนะฮะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน ไมล์นะครับแท้เดิมแล้วก็ตัวไมล์เรืองแสงปกติเลยนะฮะพวงมาลัย multifunction ก็เป็นพวงมาลัย power นะคันนี้มีแอร์แบ็กให้สามใบคู่หน้า นะครับระบบความปลอดภัยก็ครบหมดแล้วตัว Entry จอกลางมีมาให้แล้วนะครับเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี นะครับ Smart Device Link Apple CarPlay Android Auto ได้หมดนะฮะสั่งการด้วยเสียงก็ได้คุณผู้ชมนะครับ อันนี้สวยมากนะฮะ ออปชั่นมาเต็มแล้วนะครับตัว Entry ตัวเริ่มต้นก็ บอกได้เลยว่าเพียงพอแล้วต่อการใช้งานนะครับไม่ได้ถือว่าหวือหวาแต่ว่าก็ครบครันแล้วนะครับสำหรับที่รถคันหนึ่งจะควรมีนะครับแอร์เป็นระบบ manual นะครับดูแลรักษาง่ายคุณผู้ชมแล้วก็ตัวปลั๊ก outlet charge นะฮะให้มาสองช่องแบบจุใจนะครับชาร์จแบตไร้สายอะไรต่างๆได้หมดคอนโซลตรงกลางมีที่วางแก้วมาให้วางของได้ปกติคุณผู้ชมหัวเกียร์หุ้มหนังมาแบบนี้เกียร์แบบขั้นบันไดนะครับมีเปลี่ยนเกียร์ไว้นะครับ ขึ้นลงทางลาดชันให้ด้วยเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่นะครับเกียร์ห้าได้ถึงหกเกียร์นะครับนี่สำหรับเกียร์ S นะฮะคุณผู้ชม มี power mode eco mode นะครับรองรับการใช้งานไม่ว่าจะประหยัดพลังงานหรือว่าชอบฉุดกระชากลากดึงผมก็มีไว้ให้นะครับสำหรับ Toyota Revo เบรกมือแบบ manual นะครับตรงยุคตรงสมัยนะฮะนี่อันนี้ที่วางแขนเป็นผ้านะครับ ใครเอาไว้ใช้งานเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคุ้มฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นกว่าบาทเองนะครับแล้วก็ได้รถปีใหม่ไปใช้นะฮะไม่ต้องใช้เงินดาวน์คุณผู้ชมไม่ต้องใช้เงินออกรถเนี่ยเล่มเอกสารคู่มืออยู่ครบเลยคันนี้นะครับเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมาห้าปีเขาจะปลดมาทีคุณผู้ชมนะครับเราก็จะคัดแต่รถสวยๆรถดีๆมาให้คุณผู้ชมนะครับไม่มีชนหนักแน่นอนไว้ใจเราได้เลยนะฮะเราเป็นที่หนึ่งเรื่องการขายรถยนต์มือสองมานานแล้วคุณผู้ชมใครที่ชอบสนใจหาไว้ใช้อยู่ผมบอกได้เลยว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับออปชันที่มีก็ จัดมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับตัว Entry นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับผมคุณผู้ชมว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับห้องเครื่องตัว Entry คันนี้นะฮะ อ่ะห้องเครื่องก็จะ ประมาณนี้คุณผู้ชมแล้วก็ห้องเครื่องเนี่ยอันนี้คือสภาพแรกรับนะครับแผ่นปรุงแผ่นเพจเดิมๆนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมคาน body ซ้ายขวาน็อตไม่มีขยับให้สังเกตนะครับคานเป็นหลักคุณผู้ชมคานบิดคานเบี้ยวหรือเปล่านะฮะมีรอยตัดรอยเชื่อมหรือเปล่านะฮะอันนี้คือสิ่งสำคัญไอ้คราบสกปรกเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการให้คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลของเหลวแรงต่างผมดูแลให้หมดแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับของเหลวน้ำยา coolant อะไรต่างๆผมเช็คให้ถ้ามันเสื่อมสภาพผมเปลี่ยนให้หมดนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงนะฮะไม่มีรอยขัดรอยถอดแบบนี้ฝากระโปรงต้องมีตาปั๊มโตโยต้าคุณผู้ชมนะครับแผ่นกันความร้อนหนาๆรูระบายอากาศยางรองฝากระโปรงพวกนี้สติ๊กเกอร์ต้องอยู่เดิมครบแท้นะครับคุณผู้ชมไว้ใจได้เลยผมเซลหนวดคัดรถสวยๆมาให้อยู่แล้วนะฮะใครที่ชื่นชอบหารถไว้ใช้งานอยู่นะครับติดต่อหาผมด่วนๆเลยศูนย์หกสี่นะครับแปดสี่สามหกห้าแปดเจ็ดคันนี้บอกได้เลยว่าเครื่องทนที่สุดแล้วในรถกระบะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้ากับเครื่องดีเซลล้วน สองจุดสี่ ลิตรนะครับใครที่ชื่นชอบสนใจนะฮะเบอร์โทรด้านล่าง add Line มาได้นะครับโทรมาติดต่อสอบถามกันหรือว่าใครอยากจะ test drive ทดลองขับได้เลยยินดีวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ